เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไอศครีม homemade เป็นไอศครีมมัทฉะกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่เชื่อเลยค่ะว่าหลายๆคนต้องรอเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไอศครีม homemade กันนะคะ แล้วก็ตามกระแสเลยค่ะ ตอนนี้กระแสมัทฉะกำลังมาแรงนะคะ พี่เน่ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไอศครีม homemade เป็นไอศครีมมัทฉะกันค่ะ วัตถุดิบที่พี่เน่ใช้วันนี้นะคะ แน่นอนค่ะไอศครีมมัทฉะเราก็จะต้องมีผงมัทฉะนะคะ พี่เน่ก็เตรียมผงมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ซึ่งเราใช้เป็นวิปปิ้งครีมของแมกโนเลียนะคะ เป็นครีมแท้ที่ผลิตจากนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพื่อจะได้มีความหอมนมนะคะ แล้วก็มีความมันด้วยค่ะ แล้วเราก็จะใช้เป็นครีมเทียมข้นหวานทีพอตนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Oriental Coffee ของเราก็คือเรียกว่าใช้ทีพอตกันล้วนๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมเทียมข้นจืด Extra Teapot หรือว่าเป็นครีมเทียมข้นหวานทีพอตนะคะ เขาก็จะมีความหอมมัน มีความแบบหวานมัน มีความกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่กลบกลิ่นของเครื่องดื่มหรือว่าอาหารเมนูที่เราจะทำเนี่ยค่ะ วันนี้พี่เน่ก็เลยใช้เป็นครีมเทียมข้นหวานทีพอตนะคะ ก็สามวัตถุดิบแค่นี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะ พี่เน่จะมาพาทำไอศครีมชาเขียวมัทฉะกันนะคะ โดยที่ว่าพี่เน่จะมาแชร์เป็นสไตล์ที่เราอาจจะเอาไว้สำหรับทำเป็นเมนูเพิ่มในร้านหรือว่าเอาไว้สำหรับทำทานที่บ้านเก๋ๆเลยค่ะ รอดูกันนะคะ สำหรับผงชาเขียวมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่เน่ก็จะใส่มาที่ ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็ใช้ไม่เยอะค่ะ สูตรนี้เนาะ ชาเขียวมัทฉะ ยี่สิบ กรัมนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยค่ะ ครีมเทียมข้นหวานทีพอตนะคะ พี่เน่จะใช้ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ครีมเทียมข้นหวานทีพอตนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมเรียบร้อยค่ะ วิปปิ้งครีมแท้แมกโนเลียนะคะ เราจะใช้กันอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมค่ะ เดี๋ยวพี่เน่เอาวิปปิ้งครีมไปแช่เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนผสมนี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นทำไอศกรีมมัทฉะกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เน่จะขออนุญาตผสมมัทฉะเตรียมรอไว้ก่อนนะคะ เราก็จะใช้น้ำร้อนนะคะ เอามาผสมมัทฉะค่ะ พี่เน่ใช้นิดหน่อยนะคะ ที่ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เท่านั้นเองค่ะ อ่ะ ทีเลยนะคะ เอาผงมัทฉะค่ะ แล้วก็ที่เราชั่งตวงเอาไว้นะคะ ยี่สิบ กรัมค่ะ เทแล้วเราก็คนนะคะ ให้มัทฉะละลายนิดนึง เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาเป็นมัทฉะที่ละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเทมัทฉะนะคะ ที่ละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ลงมาผสมในนมข้นหวานหรือว่าครีมเทียมข้นหวานทีพอตเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราคนนะคะ ให้นมข้นหวานกับมัทฉะค่ะ คือเขาละลายเข้ากันค่ะ อ่าตอนนี้เราก็ได้มัทฉะสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เสียดายมัทฉะที่มันเหลืออยู่ <laughs> เอามาเทใส่ไว้ในนี้เนาะ โห ลองดูสิคะ ตอนนี้คือเราได้มาเป็น นมข้นหวานมัทฉะเรียบร้อยแล้วนะคะ หอม หอมทั้งนมหอมทั้งชา นี่นะคะ โอเคค่ะอ่ะ ตอนนี้เราก็พักตัวมัทฉะของเราไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาทำวิปปิ้งครีมต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะวิปปิ้งครีมที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ก็คือจะเป็นวิปปิ้งครีมของแมกโนเลียเนาะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ เอ่อ พี่เน่มีเคล็ดลับมาบอกนะคะว่าควรที่จะแช่วิปปิ้งครีมอะค่ะให้เย็นจัดๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากให้ดีนะคะ ภาชนะที่เราใส่เนี่ยค่ะ ก็แนะนำว่าเป็นแบบสแตนเลสนะคะ แล้วก็แช่เย็นหรือว่าแช่ freeze เอาไว้เลยนะคะ เขาจะได้มีความเย็นมากๆ เวลาที่เราตีวิปปิ้งครีมอะค่ะ ก็คือจะได้ขึ้นฟูเร็วขึ้นนะคะ อ่ะโอเค เราก็จัดการนะคะ ตีวิปปิ้งครีมเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะตีวิปปิ้งครีมนะคะ ให้กลายเป็นวิปครีมที่มีความแบบแค่เนื้อเนียนตั้งยอดเบาๆ แค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องแบบถึงขั้นแบบว่าเออเริ่มแข็งเป็นวิปครีมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ไอศครีมที่มีความแบบเนื้อนุ่มเนื้อเนียนนะคะ โอเคสำหรับพี่เน่ก็คือแค่นี้พอแล้วค่ะ มีความรู้สึกว่าได้ความแบบตั้งยอดเบาๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พอเราได้วิปครีมเรียบร้อยแบบนี้นะคะ พี่เน่ก็จะเอามัทฉะที่เราผสมกับนมข้นหวานไว้เนี่ยค่ะเอามาเทผสมเลยนะคะ แต่ว่าพี่เน่จะมีเคล็ดลับนะคะ ก็คือว่าให้เราเนี่ยค่ะ ก็คือตักตัววิปครีมที่เราทำเอาไว้นะคะ เอามาผสมในถ้วยเนี้ยก่อนนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตักออกมาแล้วก็มาผสมเลยค่ะ ที่เอามาผสมก่อนเพราะว่าคือเขาจะได้ช่วยเรียกว่าให้เนื้อมัทฉะค่ะ เขามีความเข้ากันกับตัววิปครีมที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า ประมาณหนึ่งนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เชียบ ไปทีละหน่อยนะคะ ค่อยๆคนไปค่ะ สีแบบ เนาะ มัทฉะชาเขียวมาก เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ ให้เนื้อวิปครีมกับตัวชาเขียวมัทฉะของเรานะคะ เข้ากันค่ะ โอเค คนให้เข้ากันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความแบบเป็นเนื้อชาเขียวนะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็คือพี่เนตก็มีแม่พิมพ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์น้องหมูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้แม่พิมพ์น้องน้องแมวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จัดการเทใส่เลยค่ะ อ่า ตักใส่เลยนะคะ แล้วก็น็อกน็อกนิดนึงก็ได้นะคะ เขาจะได้แบบลงไปเผื่อมีฟองอากาศอยู่ข้างล่างค่ะ ขอด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้าน้องไม่เต็ม เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าเราอยากจะมีเมนูที่ร้านนะคะ ที่แบบว่าอาจจะเป็นไอศครีม top หน้ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะเอาไอศครีมนะคะ คือใส่แก้วแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นแบบแก้วพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เนาะอ่าแต่นี้พี่เน่แบบเหมือนกับอารมณ์เราทำแบบ homemade นะคะ อยู่บ้านก็ได้อยู่ร้านก็ดีค่ะ เรียกว่าลูกหลานอยากจะทานก็คือหยิบถ้วยมาทานได้เลยแบบนั้นนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งสูตรนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะทำเยอะๆนะคะ แบบทำอยู่ร้านเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ พี่เน่มองว่าก็ทำได้นะคะ เราก็ทำคือคูณเป็นสองสูตรสามสูตรไปนะคะ วัตถุดิบที่ใช้คือสามอย่างเท่านี้เลยค่ะ อ่า อ่ะเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้พี่เน่ก็เอาใส่แก้วรอไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟรีซกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพอตอนที่เขาแข็งเรียบร้อยเป็นไอศครีมชาเขียวมัทฉะของเราเนี่ยค่ะ จะมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอเขาแข่งกันแล้วก็มาชิมกันค่ะ โอ้ มาแล้วค่ะ หลังจากที่พี่เน่แช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ประมาณห้าชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไอศครีมของเราเนี่ยค่ะ ที่เราทำเอาไว้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า ยังไม่แข็งดีเท่าไหร่นะ <laughs> อาจจะต้องแช่นานกว่านี้นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะไอศครีมกันนะคะ เอาน้องแมวก่อนละกันนะคะ ตื่นเต้นเนาะ จะตื่นเต้นทำไม อ่ะ ไม่ใช่อะไรค่ะ ปกติทำเป็นแบบว่าใส่ถ้วยธรรมดาใช่ไหมคะ วันนี้แบบอยากจะลองทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเผื่อจะได้เป็นไอเดียให้กับ บางคนหรือว่าบางร้านนะคะ ลองดูค่ะ ว่าจะได้ไหมน้องแมวของเราเย้ <laughs> อ่ะน้องแมวของเรานะคะ หน้าตายังไม่ค่อยแมวเท่าไหร่นะคะ คืออย่างหนึ่งพี่เน่มองว่าอาจจะด้วยเขายังเซ็ตตัวไม่ดีมาก แต่ว่าจริงๆก็คืออันนี้ประมาณห้าชั่วโมงแล้วเนาะนี่นะคะ ก็เราสามารถที่จะแบบว่าเอาไปใส่วางบนขนมปังนะคะ เวลาที่เราเสิร์ฟทำเมนูต่างๆได้ค่ะ คือพี่เน่แบบอยากแชร์เป็นไอเดียนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะแบบน้องหมูกันแล้วกันนะคะ ว่าน้องหมูเราจะได้ไหมหน้าตามาลุ้นกัน น้องหมูนะคะ เดี๋ยวลองดูปึ้ม ชาบนี่น้องหมูของเรานะคะ มีความแบบว่าหน้าหายนิดนึงอ่ะแต่ก็ อันนี้ให้เป็นไอเดียแล้วกันนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะอ่ะดูแล้วแบบว่าน้องของเรายังไม่แบบยังไม่เต็มที่ยังไม่โตเต็มวัยนะ <laughs> หรือว่าเราอาจจะเอามาทำเป็นเมนูนะคะ ก็คืออย่างที่พี่ได้บอกค่ะ อาจจะแบบว่ามาวางบนขนมปังวาฟเฟิลแพนเค้กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะมาทำเป็นแนวแบบลาเต้ที่มีไอศกรีมมัทฉะค่ะ วางอยู่ข้างบนก็ได้ เดี๋ยวพี่เน่ลองทำให้ดูพอแบบเป็นไอเดียเนาะ ตอนนี้นะคะพี่เน่ก็เตรียมน้ำแข็งมานะคะ เดี๋ยวจะลองทำเป็นแบบลาเต้ให้ดูนะคะ เผื่อจะได้เป็นไอเดียให้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนมสดรสจืดนะคะ แล้วเราก็ top หน้าด้วยกาแฟค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ เราก็วางไอศครีมมัทฉะนะคะ ที่เป็นหน้าน้องหมูน้องแมวค่ะ ที่แบบ แข็งมากกว่านี้นะคะ อันนี้พี่เน่ต้องบอกว่าไอศครีมยังไม่แข็งมากเนาะ แต่ก็คือให้เป็นไอเดียนะคะ เราอาจจะวางเสิร์ฟไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่เลย เอาเป็นว่าไม่เห็นหน้าน้องก็รู้ว่าเป็นก้อนไอศครีมแล้วกัน <laughs> อย่างนี้เนาะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เราก็จะได้มาเป็นเมนูแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าไอศครีมที่เราทำแบบใส่แก้วไว้แบบนี้นะคะ ก็คือเราอาจจะแบบว่าเทกาแฟหรือว่าชาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่านมสดเฉยๆก็ได้นะคะ ก็เทราดลงไปแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ออกแนวเป็น affogato นะคะ ที่เป็นไอศครีมที่เราทำเองค่ะ อ่า เดี๋ยวพี่เน่ก็เทให้ดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วก็คือเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่เน่ขออนุญาตเอาน้องหมูน้องแมวไปแช่ freeze ต่อแล้วกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะละลายนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาชิมน้องไอศครีมของเราแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นไอศครีมมัทฉะนะคะ ที่เราทำกันเองง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ พี่เน่ลองตักเนาะ นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นเนื้อไอศครีมแบบเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ อืม จะบอกว่าสูตรนี้ค่ะ หวานมันกำลังดี มีความหอมชา ได้ความแบบชาเขียวมัทฉะเลยค่ะ แล้วก็เนื้อเนียนมากนะคะ อืม อร่อยเลยอ่ะ นี่ อืม ทานได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเรามาใส่แบบพวกขนมอะค่ะ เป็นวาฟเฟิล เป็นขนมปัง เป็น toast อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เลย คือเราก็จะได้เป็นเมนูที่เรียกว่าเราไม่ต้องแบบมีตู้ไอศครีมก็ได้นะคะ ทำไอศครีมทีละน้อยทีละน้อยอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นกาแฟแบบพี่เน่ให้ชื่อว่าเป็นลาเต้ with มัทฉะ floating ละกันนะคะ อ่า ลาเต้มัทฉะ floating เอางี้ละกันเนาะ อืม คืออร่อยอ่ะ พอใส่กาแฟนี่คืออร่อยมากอ่ะ อันนี้โดนกาแฟข้างบนนะคะ ไม่มีหลอดเนาะ ว้าว หก <laughs> เรื่องหกเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ทุกคน อืม นี่อันนี้ค่ะ รับรองเด็ดแน่นอน นะคะ คือเป็นไอศครีมมัทฉะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็เอากาแฟเนี่ยค่ะ top หน้าข้างบน เวลาลูกค้าดื่มใช่ไหม นี่เลย เห็นไหม ตักขึ้นมาแบบนี้เลยนะ อืม อร่อยจริงอ่ะ อันนี้นะคะ คือเสิร์ฟแบบนี้ค่ะ ทำขายได้เลยนะ เมนูนี้นะคะ ก็เป็นเอสเปรสโซ่มัทฉะไอศครีมนะคะ แบบนี้เลย ถ้าหากว่าเราเป็นร้านค้านะคะ ก็คืออาจจะทำแบบใส่แก้วพลาสติกหรือแก้วกระดาษก็ได้นะคะ คือเรียกว่า top หน้ากาแฟหรือ top หน้าชา หรือ top หน้าโกโก้อะไรก็ได้ค่ะ เรียกว่าลูกค้าถือกลับบ้านได้เลย หรือว่านั่งดื่มที่ร้านได้เลยวิไอเดียดีอ่ะ อ่านี่นะคะ ออกแนวแบบ affogato แต่เป็นแบบว่าคือเราทำเป็นถ้วยๆแบบนี้ไว้เลยค่ะ อืม อร่อยอร่อย อ่ะอันนี้นะคะก็คือเป็นแบบไอศครีมมัทฉะค่ะเราอาจจะแบบว่าบีบวิปครีมก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่เน่เอาวิปครีมมาบีบนะคะแป๊บหนึ่ง หรือว่าอย่างไอศครีมมัทฉะเนี่ยค่ะที่เราทำใส่ถ้วยอย่างเงี้ยเอาจริงๆก็คือเราแค่บีบวิปครีมมาค่ะที่พี่เน่ทำจากวิปปิ้งครีมของแมกโนเลียนะคะแล้วเราก็เอามาใส่แค่นี้ได้เลยเนาะเนี่ยค่ะแค่นี้เราก็ได้หนึ่งเมนูแล้วนะคะไอศครีมมัทฉะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีวิปครีมด้วย อืม อร่อยอ่ะก็เห็นไหมคะว่าเราสามารถที่จะทำไอศครีมง่ายๆได้เลยนะคะที่บ้านก็ได้ค่ะทำไว้ทานที่บ้านก็ได้นะคะหรือว่าจะทำเก็บเอาไว้ขายที่ร้านก็ดีค่ะก็จะทำเป็นเมนูได้หลากหลายมากเลยนะคะเผื่อเราจะได้เพิ่มเป็นเมนูใหม่ๆซึ่งทำง่ายมากๆเลยนะคะวัตถุดิบแค่สามอย่างอย่างที่พี่เน่บอกไปเนาะถ้าหากว่าใครอยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้หรือว่าเมนูอะไรใหม่ๆนะคะก็บอกมาค่ะคอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่เน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้อีกแน่นอนค่ะถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มีคลิปดีๆใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่เน่มาแชร์วิธีการทำไอศครีม homemade ง่ายๆที่บ้านค่ะวันนี้เราทำเป็นเมนูไอศครีมชาเขียวมัทฉะกันนะคะก็ไปลองทำกันดูค่ะง่ายๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเมนูต่างๆแบบนี้นะคะถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย